มีความรู้สึกที่ เห็นพระองค์ท่านทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อย เพื่อทดลองอะไรหลาย ๆ อย่างให้เกษตรกร อย่างเรื่องของฟาร์มตัวอย่าง ผมก็มีโอกาสได้เคยไปสัมผัสฟาร์มตัวอย่างพระองค์ท่านมาหลายฟาร์มแล้วทีเดียว เห็นแล้วว่าพระองค์ท่านเสียสละอย่างมากมาย แล้วก็ บากบั่นใช้คำว่าต้อง บุกบ่าฝ่าฟันกว่าจะเข้าไปถึงสถานที่แต่ละสถานที่เพื่อสร้างฟาร์มตัวอย่างให้กับราษฎรของพระองค์ท่านหนึ่งในคนไทยที่มีโอกาสเข้าไปเห็นแบบนั้นแล้วมีความรู้สึกว่านี่แหละคือแม่ของแผ่นดินที่พร้อมจะเหนื่อยยากลำบากเพื่อประชาชนชาวไทยอย่างแท้จริงครับ
ตลอดระยะเวลามานะคะ ท่านทรงงานหนักเป็นอย่างมากค่ะ ดูแลทุกสุขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ดินทำกิน ดูแลเรื่องของสุขภาพนะคะ เปรียบเสมือนว่าท่านเนี่ยนะคะ เป็นแม่ที่ห่วงใยลูกๆมากเลยค่ะ
ซาบซึ้งนะคะใน พระมหากรุณาธิคุณของท่านนะคะ เพราะว่าเราคนไทยอยู่ในแผ่นดินนี้ แล้วก็มีท่านเปรียบเสมือนเป็นแม่ของพวกเราทุกคนในชาตินะคะ แล้วก็มีแม่คอยห่วงใยดูแลทุกๆคนก็รู้สึกอยู่บ้านด้วยความอบอุ่นนะคะ
เอาละครับกลับเข้าสู่บรรยากาศภายในห้องส่งจากทางสถานีโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด กันอีกช่วงหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่ก็ผ่านพ้นไปสำหรับเสียงเพลงเพราะๆจากศิลปินเดอะสตาร์นะฮะวันนี้ก็มาหลายๆคนนะฮะช่วงที่ผ่านไปก็ร้องด้วยสองเพลงด้วยกันเพลงแรกก็คือรักพาเราไปจากน้องกิ่งเดอะสตาร์นะฮะแล้วก็เมื่อสักครู่ที่จบลงไปก็คือเพลงแทนใจครับโดยน้องฟุกเดอะสตาร์นั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็คุณสถาพรคะช่วงนี้ค่ะมีข่าวดีเกิดขึ้นในห้องส่งอีกแล้วนะคะเพราะว่าจะมีผู้บริจาคสดๆในห้องส่งเลยนะคะซึ่งพระท่านนายกรัฐมนตรีนั้นได้มอบหมายให้นายแพทย์วรรณรัตน์ชานุกูลนะคะ
ครับ อีกแล้วนะฮะ อืม ครับ
รับมอบเงินแทนค่ะ
ครับ
ในโอกาสนี้นะคะเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขค่ะนายแพทย์ปราชญ์บุญยวงศ์วิโรจน์นะคะมอบเงิน ในค่ำคืนนี้นะคะเป็นมูลค่าโอ้โหต้องบอกดังๆแล้วล่ะค่ะ
โอ้โหจำนวนสี่ล้านบาทด้วยกันครับ
สี่ล้านบาทนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะแม้ว่าตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขนั้นทำงานหนักเหลือเกินนะคะ
ครับ ใช่ฮะ
มีโรคหลายโรคนั้นรุมเร้าเลยนะคะแต่ก็ยังสละเวลามามอบเงินเพื่อที่จะสมทบทุนในโครงการดีๆทั้งห้าโครงการด้วย
อืม ใช่ครับโครงการต่างๆแน่นอนนะครับว่ายังรอคอยพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะฮะแล้วก็ในส่วนของผู้ที่จะสมทบทุนในส่วนของโครงการต่างๆก็เชิญบริจาคกันได้นะครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมกำลังรับชมรายการพิเศษราชินยาสิริมงคลเฉลิมพระชนมพรรษานะคะซึ่งจัดขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมพรรษาเจ็ดสิบเจ็ดพรรษาในวันที่สิบสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนี้แหละค่ะ
ครับ ใช่ครับนอกจากนี้นะฮะเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งพระองค์นั้นก็เปรียบประดุจพลังอันยิ่งใหญ่ให้หน่วยงานทุกฝ่ายราษฎรทุกคนร่วมปฏิบัติงานด้วยความสามัคคีและก็ความเสียสละนั่นเองครับ
ใช่ค่ะนอกจากพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของต่อพระองค์แล้วเนี่ยนะคะ พระองค์ได้พระราชทานชีวิตใหม่ให้กับราษฎรอยู่ดีมีสุขค่ะ พระบารมีนั้นยังได้แผ่ไพศาลคุ้มครองรักษาทรัพยากรธรรมชาติของผืนแผ่นดินไทย ให้ฟื้นคืนสู่ความอุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นแหล่งกำเนิดแห่งสรรพชีวิตทั้งมวลที่เกื้อกูลกันอย่างสมดุลค่ะ
ครับถ้าจะเห็นจากพระราชกรณียกิจต่างๆที่มีการนำเสนอผ่านทางโทรทัศน์นะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวในพระราชสำนักนะครับหรือว่าจดหมายเหตุต่างๆเนี่ยก็จะมีทุกครั้งไปนะครับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปก็ทรงเยี่ยมเยียนราษฎรในภูมิภาคต่างๆนะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับก็จะทรงเคียงข้างอยู่เสมอครับทำให้ทรงทราบถึงปัญหาต่างๆของประชาชนที่กำลังประสบกันอยู่แล้วก็จะมีการนำเอาโครงการต่างๆเหล่านี้แหละครับไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะแม้ปัจจุบันนี้นะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นไม่ได้เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ห่างไกลแล้วนะคะแต่ว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนั้น
ครับ
พระองค์ยังคงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ห่างไกลอยู่นะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพระสงฆ์นิกรของพระองค์ไม่ได้เว้นเลยล่ะค่ะ
ใช่ครับสำหรับพระราชกรณียกิจต่างๆนอกก็มีมากมายนะฮะหลายคนคงได้ประจักษ์ไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในด้านใดก็ตามเนี่ยจะเห็นได้ว่าล้วนแต่อยู่บนพื้นฐานของความห่วงใยพสกนิกรคนไทยทั้งประเทศนั่นเองครับ
และแน่นอนนะคะ รายการพิเศษในค่ำคืนนี้นั้นเป็นความร่วมมือกันของทุกๆสถานีโทรทัศน์ทุกๆช่องเลยนะคะ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระแม่ของแผ่นดินค่ะ
ครับ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบเจ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ
ครับและแน่นอนนะฮะเสียงกึกก้องในห้องส่งในวันนี้นะฮะโทรศัพท์ดังลั่นตลอดแต่ละคนที่มารับโทรศัพท์ในวันนี้เนี่ยแทบจะไม่ว่างเว้นกันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถนะครับสมทบทุนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการที่อยู่ในพระบรมราชินูปถัมภ์ห้าโครงการซึ่งก็จะมีการปรากฏปรากฏบนหน้าจอของคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ยิ่งดึกนะคะ เสียงโทรศัพท์ยิ่งดังค่ะแต่ว่าอยากให้มันดังมากกว่านี้นะคะ
ใช่แล้วครับ โอ้
บอกช่องทางในการบริจาคกันหน่อยดีกว่านะคะ
ครับ
โทรศัพท์เข้ามาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก ศูนย์ หก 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 นะคะ เรายังไม่รำคาญเสียงโทรศัพท์เลยนะคะ อยากจะได้ยินเหลือเกิน
ใช่ครับ
หรือว่าจะเป็นช่องทางที่จะเข้าบัญชีก็ได้นะคะ คุณผู้ชมสามารถที่จะบริจาคผ่านทางบัญชีของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ทุกสาขาจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะ เลขที่บัญชีนั้นก็คือ ศูนย์ หก แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง หก เก้า ค่ะ ชื่อบัญชีเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบเจ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ
ครับเรามีหลายๆคู่สายนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าสายจะไม่ว่างหรือว่าหลายคนเห็นเจ้าหน้าที่แล้วก็ในส่วนของดารานักแสดงรับโทรศัพท์เนี่ยไม่ว่างกันเลยเอ๊ะจะโทรมาตอนไหนรอคอยจังหวะไม่ได้นะฮะโทรมาได้เลยนะครับเพราะว่าคู่สายของเรามีมากมายทีเดียวนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการแสดงอีกมากมายหลายชุดเช่นกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ อย่างโชว์พิเศษในครั้งนี้นะคะ เป็นการแสดงของสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง ห้า นะคะ
ครับ
เป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถค่ะ รายการหม่ำโชว์เทปพิเศษเลยค่ะ
ครับตอนนี้ก็มีคุณหม่ำนะฮะเพชรไทยวงคำเหล่าแล้วก็คุณกุ๊กอภิญญาปุญญประไนนะฮะพิธีกรรายการบุษบาบานเช้าทางช่องห้าเช่นกันนะครับ
ค่ะ เชิญรับชมเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอภิญญาบุญยประนัยนะคะ พิธีกรจากรายการบุษบาบานเช้าค่ะ รับผิดชอบในช่วงนี้ค่ะ
ครับ ครับผม
และเนื่องในวโรกาสนะคะ วันคล้ายวันพระราชสมภพนะคะ สิบสอง สิงหาคมค่ะ ทางรายการหม่ำโชว์จึงจัดการแสดงเทิดพระเกียรติขึ้นค่ะโดยในช่วงที่สองนี้นะคะ
ครับ
ก็จะเป็นการแสดงของน้องๆระดับมัธยมศึกษาค่ะ ซึ่งมาจากโรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์ซึ่งเคยได้ฝากฝีไม้ลายมือเอาไว้แล้วในรายการคุณพระช่วยค่ะ
อ่าละครับเดี๋ยวยกเวทีให้กับน้องๆเชิญคุณกุ๊กด้านนี้ครับอ่าด้านนี้เลยครับเชิญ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 อ่านะครับ เป็นโชว์ชุดนะครับ ปวงประชาแซ่ซ้องสรรเสริญนะครับคู่บารมีองค์มหาจักรีไทยจากน้องๆโรงเรียนสายน้ำผึ้งในพระอุปถัมภ์ครับเชิญเลยครับ
มีแสงดาว เมื่อมืดมน ไม่นานย่อมมีแสง เปลี่ยนราตรี สู่อารุโนไทย มีน้ำชุ่มชื่นพื้นดิน ย่อมมีไม้งอกงามพรึบไพร หากบนฟ้ามีสุริยา ทอแสงส่องสวัย ย่อมมีจันทราอำไพ คู่เคียงกัน สง่างามสุดรำพันมิ่งขวัญคู่ฟ้าสุริยา จันทรา ทอแสงสู่แผ่นดินล้อมรวมใจ ประชาไหลรินมา ทั่วถิ่น ผนึกพลัง แห่งศรัทธา